สวัสดีครับท่านผู้ชม แฟนๆและ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ขอนำเสนอ มงคลชีวิต ข้อคิดประจำคลิป ลางร้ายของคน อัปมงคลของเมือง ลางร้ายของคน อัปมงคลของเมือง ท่านผู้ชมครับ มีเรื่องเล่าว่าสมัยโบราณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านพากันเชื่อว่า เสือโคร่งและงูเหลือมไม่เป็นมงคล วันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนั้น พร้อมด้วยชาวบ้าน พากันเข้าป่าล่าสัตว์ เมื่อขบวนล่าสัตว์ขึ้นไปบนยอดเขา ก็พบกับเสือโคร่ง ผู้ใหญ่บ้านและคณะผู้ติดตามตกใจมาก จึงพากันหนีจากยอดเขาลงไปในหุบเขา คณะก็ไปเจองูเหลือม การพบงูเหลือมถือว่าเป็นดับเบิ้ลอัปมงคล ผู้ใหญ่บ้านจึงสั่งงดการล่าสัตว์ในวันนั้น และพากันยกขบวนกลับเข้าหมู่บ้าน เสร็จแล้วไปถามพระว่า ชะตาของหมู่บ้านเราจะแย่หรือเปล่า เพราะวันนี้พบเสือโคร่งและงูเหลือม พระถามว่าพบที่ไหน ผู้ใหญ่บ้านตอบว่า พบเสือโคร่งบนยอดเขา พบงูเหลือมในหุบเขา เหมือนหนีเสือปะจระเข้ นี่แสดงว่าเป็นลางร้ายของหมู่บ้านใช่หรือไม่ พระอธิบายว่า อัปมงคลหรือเหตุที่จะทำให้หมู่บ้านเกิดความเสื่อมเสีย มีสามเรื่อง นั่นคือ หนึ่ง ในหมู่บ้านนี้ใครเป็นคนดี มีฝีมืออยู่ที่ไหนผู้ใหญ่บ้านไม่รู้ ในหมู่บ้านนี้ใครเป็นคนดี มีฝีมืออยู่ที่ไหนผู้ใหญ่บ้านไม่รู้ สอง ผู้ใหญ่บ้านรู้แต่ก็ไม่ประสงค์จะใช้เขา ผู้ใหญ่บ้านรู้แต่ก็ไม่ประสงค์จะใช้เขา สาม ผู้ใหญ่บ้านเรียกคนดีมาใช้ แต่ก็ไม่ไว้วางใจ ยังคงระแวงเขาอยู่ ผู้ใหญ่บ้านเรียกคนดีมาใช้ แต่ก็ไม่วางใจ ยังระแวงเขาอยู่ ท่านผู้ชมครับ ทั้งสามเรื่องนี้ต่างหากเป็นอัปมงคล ที่ทำให้หมู่บ้านเกิดความเสื่อม วันนี้ที่ท่านและคณะไปพบเสือก็ไม่แปลก เพราะเสือชอบอยู่บนยอดเขา ใครขึ้นไปยอดเขาก็ต้องพบเสือจนได้ ในหุบเขามีถ้ำให้งูเหลือมอยู่ เมื่อลงไปในหุบเขาก็ต้องพบงูเหลือมบ้างเป็นธรรมดา สัตว์ทั้งสองนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเสื่อมหรือความเจริญของหมู่บ้านแต่อย่างใดโยม ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ชมครับ จากเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าบ้านหรือเมือง หรือว่าบ้านเมืองจะเสื่อมหรือเจริญ จะต้องมีเหตุปัจจัยฉันใด คนเราจะเสื่อมหรือเจริญ ก็ต้องมีเหตุปัจจัยที่เหมาะสม ฉะนั้น บ้านใดเมืองใดมีคนดีอยู่ในบ้าน ในเมืองมากมายเพียงใด มีคนมีฝีไม้ลายมือขนาดไหนก็ตาม แต่ผู้นำบ้าน ผู้ใหญ่เมือง ไม่สนใจไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ใดทิศใด หรือถึงรู้ก็ไม่เรียกมาใช้งาน และหรือใช้งานเขาแต่กลับไม่ไว้วางใจเข้าตำรา เร็วก็หาว่าล้ำหน้า พอช้าก็ว่าอึดอัด โง่ก็ถูกตวาด พอฉลาดก็ถูกระแวง ทำก่อนบอกไม่ได้สั่ง ครั้นพอทำทีหลังบอกไม่รู้จักคิด คนดีๆถูกถีบไปไกลตัว แต่กลับเอาคนชั่วมาใกล้ชิด หรือเข้าตำราว่ามีเรือดีพายดีไว้ขี่ข้าม แต่เอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่ ไม่เอาคนชำนาญงานดี กลับเอาคนอัปรีมาทำงาน ผู้นำบ้านผู้นำเมืองคนใด ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักครับ ผู้นำบ้านผู้นำเมืองคนใดมีลักษณะดังกล่าว ก็คาดเดาได้เลยว่าบ้านนั้นเมืองนั้นประเทศนั้น เกิดอัปมงคลขึ้นแล้ว จุดจบที่จะพบก็คือความวอดวาย ส่วนคนดีที่จะให้เขาใช้ เขาไว้วางใจก็ต้องมีความฉลาดรอบรู้สามประการนะ นั่นคือหนึ่งรู้ว่าอะไรคือเหตุแห่งความเสื่อม สองรู้ว่าอะไรคือเหตุแห่งความเจริญ สามรู้ว่าอะไรคือวิธีการให้ละความเสื่อม และถึงความเจริญ ถ้ามีความรู้ทั้งสามประการ บ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้เจริญแน่ แต่ถ้าขาดความรู้ทั้งสามแถมผู้นำบ้านผู้นำเมืองผู้นำประเทศ เข้าตำราดังว่านี่แหละ ลางร้ายของคนอัปมงคลของเมือง เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าอะไรคือเหตุแห่งความเสื่อม ต้องรู้ว่าอะไรคือเหตุแห่งความเจริญ และรู้ว่าอะไรคือวิธีการให้ละความเสื่อม และถึงความเจริญ ขอให้ทุกท่าน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง จงมีสติ พิจารณาในการดำเนินชีวิตของเรา จะได้ไม่เกิดปัญหาดังกล่าว นี่คืออ่านก่อนตาย หรือรอให้ล่มสลายแล้วค่อยอ่าน ลางร้ายของคนอัปมงคลของเมือง สวัสดีครับ